อ่ะโอดี้
ผมจะขึ้นโคเคนดีไหม
ตำรวจยางแตกอีกตำรวจยางแตกอีกไปต่อ
โอดี้จุกในเมืองก็ได้นะเมื่อกี้ไม่มีใครไล่
ผมเล่นรอบแม็กเลยผมเล่นรอบแม็กเอา
ขอขอไม้คนนึง
ขับไปเลยฮอเพิ่งไปตะกี้ขับไปเลย ไปตรงที่คาร์บไปตรงที่คาร์บทะเลทรายตะกี้
มาหาผมมาดิ
ขับไปเลย มันมันไม่ได้หันหัวหันหันกลับมา ตอนรอก็มาจอดดูเหมือนกัน ตอนรออยู่ตรงนี้สามคัน
เซิร์ฟตายยัง
ยังอยู่ที่เดิมต้องชุบใหม่อ่ะมันไม่เด้งศพเลย
อยู่ไหน
ไม่มีใครอยู่ตรงโต๊ะ
เขาเอเลี่ยนเขาเอเลี่ยน
มันไม่เด้งช่างมันช่างมันพี่ชุบแล้วช่างมันช่างมันไม่เด้งหรอกช่างมัน
มึงเล่นต่อมึงต่อ
เล่นมันเลย
เนี่ยไม้มาแล้วไม้มาแล้วไม้มาแล้ว
ฮออยู่นะคุกลำนึงนะพี่
เขาเอเลี่ยนคือเขาเฮียอะไรวะเขาผีเหรอ
ขับขับรถกูไปปะเนี่ย
เขาเอเลี่ยนคือเขาอะไรวะบอกกูหน่อยดิ ฮัลโหล
ไอ้จุกซ้ำดีกว่า
มันเป็นไรพี่ก๊อต
ไอ้เซิร์ฟมึงรีบกลับไปไฟใหญ่แล้วปล่อยเพื่อนปล่อยเพื่อนไม้ขอไป
เอาไม้ดีกว่า
ไอ้ไอ้จุกซ้ำไอ้จุกซ้ำ
ไอ้มันมันอีกคันนึงนะมันมีอีกคันนึงนะเขาเอเลี่ยนอ่ะเขาเอเลี่ยน
ไอ้ทุกคนมารวมมาเลยมารวมเขาเอเลี่ยนเลยมารวมเลยมารวมทุกคนเลยมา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  มารวมเขาเอเลี่ยน
เอาไหนครับ
เขาเอเลี่ยน เขาเอเลี่ยน
เอซเก่าอ่ะ
หลังบ้านเอแซอ่ะ
โอเคครับโอเคครับ
ตรงโฮมโปรอ่ะ
เออ
อยู่ตรงไหนของเขาวะกูหาไม่เจอวะ บอกในอยดิเซิร์ฟอยู่ตรงไหนของเขาหาไม่เจอ
เขาเอเลี่ยนกับป่าป่าทางไอ้เนี่ยตรงแคมป์เลยตรงแคมป์เลยหลังหลังสีเขียวอ่ะหลังสีเขียว
นะแลนกิจนะแลนกิจแลนกิจตอนตลอดนะ
เออมึงนานจังวะเหี้ยมียัดแม่งเลย แม่งเลย
อ๋อเจอแล้ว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  มาเพื่อนมาแล้วเอามีดยัดเลย
หน้าหน้าหน้าโฮโปคันนึงอ่ะ
เออเอามีดยัดแม่งเลยไอ้แม่งไฮไลท์
เลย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 
ยากอยู่นะพี่
พี่เซิร์ฟผมผมมันมันมันไม่ถึงสิบนาทีผมจะเอาไปขึ้นบนโคเคนดีป่ะ
โดนไฮไลท์
ให้โคให้หน่อยอ่ะ
โดนไฮไลท์
ลุงระวัง
ผมรอในเมืองให้นะ
เจอมันขึ้นไปลิงแลบคันนึงอ่ะ
ไม้มันพอดิ
ตาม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 
ไอ้เหี้ยจุกเล่นไม้เคาะโคตรควยเลยสัตว์
กูเจอตลกนะซ้ำไม่ได้ลงเมื่อกี้
มาเคาะสี่สัตว์
มันมันซ้ำไม่ได้ลุงมันล็อกมันล็อกลงมันล็อกลง
เฮ้ยออนระวังไฮไลท์ออนระวังไฮไลท์โอ้ยจบ
ไปหอไป ไม่เซิร์ฟมึงไปคุมไฟ
แบบน้ำมันเต็มถังอะโคบดาแหละแท็กอะไรมีบ้างเพื่อน
มันไม่ได้ส่ง
เปิดปะเนี่ยอันนี้ชับ
เนี่ยอุ้มอยู่เนี่ยมันมัน
พี่จูพี่จูพี่จูพี่พี่จูอยู่ไหม
เช่าอยู่ไหน
โอดี้
มีใครบ้างไหมครับมารับ
ตรงตรงตรงพาที่ผมข้ามมามันกี่นาทีนะ
ที่ไหนครับพี่
โอดี้อยู่ตรงไหนนะโอดี้
ไม่มีรถ
อยู่ค่ะจีพี่อยู่ไหนจะให้ไปเจอที่ไหนบอกเลย
เขาดีหรอ
เออส่งโลมาได้
บางรีมารับหน่อยกลับมารับหน่อย
ส่งโลได้ไหมวะ
กูอยู่บ้านเอซเก่าอ่ะ
อะไรครับเอ้ยไม่ใช่เด็กเด็ก
นัดครึ่งทางก็ได้ไอ
หกสามหกแปดสี่
ตีตีลิงมีคนมา
ไปงั้นเดี๋ยวผมไปให้ได้แล้วกันพี่แฟ
เฮ้ยฮัลโหลนั่นน่ะ
เจอเจอเจอกันแถวโฮมโปรไหม
นัดรวมดิ
โดนตลอดในเมืองนะสิบกว่าคันเลย
ได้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 กำลังไปพาเฮ้ยใครโดนนะใครโดนสิบกว่าคันอ่ะ
เจอกันข้าง
ไอ้ไหน
โอดี้โอดี้ข้าง
กลับไปกลาดกลางเพื่อน
กระหลาดกลางไปมาเข้าเมืองนี้เข้าเมืองนี้เข้าเมืองนี้
เส้นหลัง
เอเลี่ยนเพื่อนเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนเข้าเมืองกันเพื่อนเข้าเมืองเข้าเมือง
มันยางแตกหนึ่ง
จะจะผมจะเกมนะตอนรอชนทุกดอกเลยพี่
กูขับไปเรื่อยๆนะโอดี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบ๊อบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเจอบ้านแซดได้ป่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะ
บ้านบ้านเสาร์อาทิตย์ตรงไอกินะนะ
เออ
เพื่อนผ่านหน้าคุกไป
ได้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 ไม่ไกลไม่ไกล
ผมจะถึงแล้วนะผมอยู่บ้านเจ็ดเดือนละ
เพื่อน
กูอยู่ตอนนี้กูอยู่วิบากแป๊บนึงนะ
ตรงตรงต่อยลิงมีคนมารับผมแล้วนะครับ
คุณหายไปสี่ขีดเกมนะ
พี่เกมไหนไปรับได้ปะ
บอลเลอร์แม่งโคตรซิ่งเลยว่ะ
แถวสอนอ
ใช่อุ้มยากก็เป็นผลดีถ้าบ้านเขาอุ้มง่ายนี่ก็ชิบหายเหมือนกันนะเคสอ่ะหมายถึงถ้าบ้านเขาอุ้มง่ายอ่ะบ้านเราอุ้มยากอ่ะบ้านเรามันอุ้มยากอยู่แล้วมันการันตีเรื่องตำรวจอยู่แล้วครับ บ้านเราอ่ะรู้ๆกันอยู่ มันอุ้มยากอยู่แล้วอ่ะบ้านเราอ่ะ
เราแยกกันนะตอนเนี้ย
มันการันตีทุกที่อยู่แล้วอ่ะ เอาเยอะเนี่ยสุดความสามารถเล่าเยอะเนี่ย เนี่ยสุดความสามารถแล้วนะไอ้เฮียแล้วตำรวจมันคัดตัวตึงทั้งหนึ่งจุดศูนย์ทั้งเมืองหลักมาไอ้เฮียไอ้เมลอนก็มาอย่างเงี้ยไอ้สัตว์เหนื่อยนะมึงลองเจอพวกมันดูดิมึงลองมาเล่นประเทศกูแล้วมึงก็เจอพวกมันดูดิโคตรเหนื่อยเลยเฮียยิ่งเจอเฮียแรปเนี่ยเหนื่อยชิบหาย
เดี๋ยวผมขับเข้าเมืองให้พี่เดี๋ยวผมขับเข้าเมืองให้
เส้นไหนเส้นไหนเส้นหลัก
เส้นหลักเส้นหลักเส้นหลัก
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
หน้าบ้านเลยหน้าบ้านเร็วดิหน้าบ้านแบบ
เขาเป็น
แล้วมันตามไม่ทัน
เหนื่อยจริงอุ้มอ่ะอุ้มที่แซมอ่ะหลายคนท้อมากเลยนะเว้ยบางทีอ่ะแบบอุ้มไม่ได้อย่างเงี้ยตีกันสี่สิบคนใช่ป่ะตีกันอย่างเงี้ยบางคนแม่งอุ้มอุ้มสี่สิบอ่ะไม่เอ่ยสักเคสอ่ะไอ้เหี้ยแบบเหมือนรอบรอบก่อนที่ผมตีกับโอเคหรือไดมอนเฮดอ่ะเหี้ยเขาอุ้มกันไม่ได้บางทีแม่งท้อเหมือนกันผมก็มีช่วงที่แม่งอุ้มไม่ได้อ่ะก็เหนื่อยอ่ะเหนื่อยไม่อยากอุ้มอ่ะ
ได้ได้
ตีมาได้ป่ะตีมาได้ป่ะ
ผมขับอยู่
แฟรงเฟิร์ตสองนาทีแฟรงเฟิร์ต
เฮ้ยกูอยู่บนเขาโคเคนนะ
เกมเกมโรงพยาบาลนะเกมโรงพยาบาลนะ
บาน
เพื่อนเกมโรงพยาบาลนะ
เซิร์ฟมึงต้องหาศพเพิ่มเรื่อยๆนะเซิร์ฟ
บ้านเก่านะโรงพยาบาลเก่า
ไม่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 เกินไม่เกินห้าทีนะพี่แฟรงค์ศพนั้นอ่ะผมไปเติมน้ำมันแป๊บเดี๋ยวผมไปเอา
เฮ้ยไปช่วยแฟงดิไปช่วยแฟงไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟไปช่วยแฟงไปช่วยแฟง
หน้าบ้าน
ถ้ามันเข้า phase สี่สิบห้านาทีอ่ะมันมันคือ
เพื่อนเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยอีก
ช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย
หน้าบ้านเลสไปช่วยกัน
ริปเปอร์หน้าบ้านเลริปเปอร์
ไม่เกินไม่เกินห้าทีเคสนั้นอ่ะ
เลลิเปอร์มีไรเดี๋ยวเลลิเปอร์มีไร
โดนตำรวจไล่อยู่
อุโมงค์
จุกไล่ไปพี่จุกไล่ไปไล่ไป
ไล่ไปเอา
เอาดิก็ไล่ดิ
ที่ไหนขับขับขึ้นมาเมืองบนนะหน้าบ้านเลสอ่ะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไหนอุโมงค์เมืองบนไหนอ่ะกูเข้ามา
มันตรงมาตรง
มันหายไปแล้วพี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันหายไปแล้วมันไม่ตามศพผมละ
ไม่ไม่กูเจอแล้วกูเจอมาแล้วมันกำลังไปปั๊มน้ำมันเมืองบนที่เก็บ
คุณเดียว
ไปหน้าคุกนะ
องุ่น
อ่าที่เก็บพริก
เก็บองุ่น
กำลังไปกำลังไปพี่กำลังไปมองบนกำลังไปนะ
เจ็ดหกเจ็ด
เซิร์ฟเซิร์ฟมึงไม่มึงไปช่วยแฟงอ่ะแฟงมาเหลืออีกห้านาทีเออนะ
อยู่ผมรอช่วยอยู่
ไม่เกินห้าไม่เกินห้าแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ไหน
ไม่ไม่มันมีสองทีมมันนี่คือทีมมาเอาตัวหลุดไอ้จุกข้างบนห้าครั้ง
ผมกำลังไปผมกำลังไป
กูอยู่กูอยู่แฟงเพื่อนไม่ต้องกลัว
ที่ลากกำลังผ่าน
นี่มึงสั่งสั่งทีมใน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 เมืองนี้
ตามมานะตำรวจไม่ได้ตามมานะ
ในเมืองเหมือนจะไปส่ง
เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย
ในเมืองเหมือนจะไปส่งคาโนคนนึง
สวย
เหี้ยมันมีปืน
จุกอยู่ไหนวะจุก
อ่าบูชาลิงบูชาลิง
ของผมครับคุณไม่
เอาตัวนี้เอาเคส
ไม้ไม้ไม้
กำลังไปกำลังไป อยู่กระลาดผมอยู่อยู่กระลาดแล้วนะเพื่อนเพื่อนอยู่กระลาดบนอยู่กระลาดบน
รางรถไฟผมไม้
มันอยู่
สวยจุกสวย
ตรง ลงไม้
มาแล้ว
ไม้ตรงลงไม้
ไปถนนไปถนน
ไปต่อไปต่อ
ไปเส้นหลัก
อยู่เส้นหลักอยู่เส้นหลัก
ขวาขวามันมันจะขึ้นโคเคนจะขึ้นโคเคนมันย้อนมันย้อน รางรถไฟรางรถไฟขึ้นโคเคน
ขึ้นโคเคน
พี่พี่คาสิโนตัวนึง
ไอ้แล้วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเอ้ยแล้วแล้วไอ้ตรงตรงไม้โคเคนอ่ะตรงรั้วไม้โคเคนเลยเขา
มันมีปืนนะมันมีปืนนะ
ตามไปหน่อยตาม
เอาแล้วมีปืนก็เอา
เออมีปืนไหม
มันขึ้นโคเคนยัง
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเฮ้ยกูคว่ำนะ
เปิดไฟอยู่อ่ะพี่เห็นป่ะ
ลงมารอลงมารอทางเข้า
เลยพี่
เฮ้ยกูโดนแท็ก
ไม่เจอว่ะ
แท็กนะ
ไปทางซ้ายหน่อยมันมันขึ้นโคเคนเรื่อยๆไปทางซ้ายหน่อยไปทาง
ขึ้นไปทางไอ้นี่นะปั๊มดีจี
เฮ้ยมึงต้องช่วยลุงไว้แต่ลุงเคสใหม่
ไม่เคสใหม่เคสใหม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนไม่ต้องสนไม่ต้องสน
โอเคโอเค
นะ
โดดมันโดดไปข้างล่างมันโดดไปข้างล่างมันโดดไปทาง
ไม่เจอว่ะไอ้จุกไม่เจอไม่เจอ
เจ็บเจ็บ
ขึ้นขึ้นเมืองบนเยอะมากแล้วตอนนี้
ตำรวจขึ้นเมืองบนเยอะขึ้นวนขึ้นวนขึ้นวนขึ้น
เออเดี๋ยวกูรอให้
ตำรวจมาเอาลุงตำรวจมาเอาลุง
ลุงเป็นร้อยลุงลุงเป็นร้อย
เออกูเนื้อหอมกูเนื้อหอม กูฉีดดีออ
ฆ่าไก่แล้วไงต่อ
ลุงไว้ลุงเขา
วนขึ้นแล้วฆ่าไก่วนขึ้นแล้ว
เล่นไปเล่นไป
ทางซ้าย
เอ้ยมันโดดมันโดด
โดดลงมาใช่ไหม
ลงทางซ้าย
ไม่ลงครับไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงใช่ไหมโอเคครับ
อันเอามาในตัวนี้เอาตัวปืนเอามา
ในเมืองมีใครว่างไหมอะคาสิโนตัวนึงอะ
กำลังไปกำลังไป
ดีจีแล้วคนเดียวอยู่ไหน
เล่นกับพี่ไว้
ขึ้นโคเคน
ถ้าอะไรมันไม่ได้มันจะพูดว่ามันเอากูไม่ลงแปดตัว
ผมชนแล้วผมชนแล้วผมชนแล้ว
ชนชนอยู่ชนอยู่
ได้ได้ได้
ผมบล็อกบล็อกบล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่จะคว่ำจะคว่ำจะคว่ำ
มันโง่มาก
พลิกจะพลิกจะพลิก
เฮียจุกหาที่สังเกต
มันพูดมันพูดแล้วนะว่า
ใช่หรอ
เพื่อน
นี่ผมชนอีก
เอาเอาเน้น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 ตำรวจอยู่เมืองบนเยอะมากตำรวจอยู่เมืองบนเยอะมาก
ยำไปยำไปยำไป สวยครับพี่สวยครับสวยครับค่อยๆค่อยๆยำพี่ค่อยๆยำมันงานแล้วมันงานแล้วเออเดี๋ยวกันให้เพื่อน
มันเป็นปืนมันไม่ไม้มันไม่ไม้เล่นเนินได้เพื่อนชิวชิว
ไหนมันอยู่ไหนวะตำรวจอยู่ตรงไอ้เนี่ยสอนอเมืองบนเยอะนะเมืองบนคือ
ทางมันตันเพื่อนทางมันตันมันขึ้นมาไม่ได้แล้ว
ตำรวจอ่ะ
แม่งชา
เคสผมชัวร์มาเคสผมชัวร์
มันเจอมันเจอมันเจอกระบวนการการยาวนนทบุรีอยู่ตอนเนี้ย
เรียบร้อยแล้ว
ตกแล้วตกแล้ว
พังแล้วพังแล้วพังแล้ว
ยิงยิงให้มันไหลลง
กูคิดว่าสตาร์ทาวน์
ยิงไม่ได้
ตามนะเพื่อนอันตรายนะเพื่อนระวังเพื่อนตกเขาตาย
รถด้วยนะล็อกรถด้วยนะ
จับปืนด้วยมันจับปืนพี่ปืนพี่
รถมาละสวยสวย
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยไปช่วยไปช่วย
ล็อกรถกันด้วยล็อกรถกันด้วยสามตัวคาสิโนสามคันคาสิโนสาม
ขายไปก่อนเลยก็ได้เว ถ้ามันยังมีคนเอาอ่ะขายไปก่อนเลยก็ได้น้องพี่มีมิโครสโลปแล้ว หาอะไรตีมันก่อนเดี๋ยวอองดีมาหนักอีกไอ้เหี้ย
ออกโอเคดิออกโอเคดิเข้าเมืองนี้เข้าเมืองนี้โอเคไม่มีแล้ว
ผมผมเออแล้วผมเออแล้ว
สวย
เก่งมากเก่งมากครับเก่งมากเก่งมาก
ไปเติมไปเติมมันเลยเกมไม่ของเราแล้วเกมไม่ของเราแล้วไปเติม
ไปคาสิโน
กำลังไปพี่กำลังไป
โอเคต่อเลยโอเคต่อเลย
เร็วๆนะเว้ยอย่าประมาทนะเว้ยต้องเติมเพื่อนให้ทันนะ
ไปเติม
โคเคนเยอะมากโคเคนเยอะมากเราอยู่โคเคนเยอะมากใจเย็นนะ
ถอนถอนโอเคถอนเลยถอนเลย
กลับมารับหน่อยกลับมารับหน่อยกลับมารับหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
มาสอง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 
คาสิโน
มามามาลงเลยคาสิโนอย่าเพิ่งเล่นเยอะนะถ้ามันเยอะมัน
กูตกรถกูตกรถหมดเลย
เมืองบนนะพี่มันต้องยิงนะใจเย็น
กูตกรถหมดเลยคาสิโนตกรถหมดขอหน่อย
เงียบดีไอ้คาสิโนพูดดิ
พวกกูตกรถมันอยู่ไม่ได้คาสิโนเล่นอยู่มันเหลือสามพัน
พูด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 ไปพูดไป
อยู่ยังไหวอยู่ตอนนี้ไม่มีใครตาย
ก่อนยากันจะหมดก่อนยากันจะหมด
อยู่ว่า
เติมหน่อย
หนีมันหนีมันหนีได้สองได้สองเคสมันหนีมันหนีมันหนี
เออห่อเลยห่อเลย
ได้ห่อเลยได้สอง
มันไม่ไหวแล้วมันกลัวแล้วมันไหวจัดแล้ว
สามคันมันอยู่
นี่มันเกิน
มาแล้วมาแล้วดิ
ดึงเพื่อน
วันแรกรถหน่อมาดิ
สามท่อแล้วเลยสามท่อ
แล้ว
ไอ้เหี้ยกูเหินมา
มันมีตัวปืน
หน่อยมันมีปืนด้วยพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยคาสิโนคาสิโนมามาเติมมามาเติมเพียบเลยหมดเลยหมดเลย
ไป ใหญ่
ใหญ่มาก
ฟังเสียงกู
ออกทำไมออกทำไมออกทำไม
มันเยอะเซิร์ฟเติมไม่ทันเซิร์ฟ
ไม่ได้พี่เซิร์ฟเพื่อนอยู่โคเคนเยอะ
ผมยังอยู่เมืองบนอยู่เลยพี่ผมอยู่เมืองบนกับพี่เปิร์ด
หน้าคุกแล้วมึงดึงไว้ได้ไหม
เฮ้ยมึงมึงมึงวนไม่น่าคุกมึงวนไปสามท่อไปรวมสามท่อไงไปรวมสามท่อ
สามท่อได้สาม
สามท่อไปสามท่อไปสามท่อ
ได้อยู่สามท่อ
มันหนีแล้ว
เมืองบนเยอะมากนะพี่
มันไม่หนีมันไม่หนีพี่เซิร์ฟมันเยอะเยอะมันเยอะจัดเลย
สกอร์นำนะเซิร์ฟใจเย็นสกอร์นำนะใจเย็นเซิร์ฟใจเย็น
ใจเย็นน้ำไปสามท่อไปสามท่อแล้วน้ำใจเย็นเว้ย
ใจเย็น
เวลามันจะหมดแล้ว
ไปไม่ได้
หลุดสองนะเพื่อนหลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตำรวจเยอะตำรวจเยอะ
มามามาช้าแล้วบอกเพื่อนหน่อยเพื่อจะได้รวม
ใครช้าสุดได้ไหม
ใครอุ้มอยู่เมืองบนอ่ะตำรวจเยอะมากเลยนะ
ไม่ไม่พาที่บอกให้หน่อยคือไม่มีเพื่อนเราเลยเฮียเรา
ถึงสามท่อแล้ว
แยกกันนะมันแยกกันนะมันแยกกันนะเราเพื่อน
มันอุ้มมันไปให้มันอุ้มมันไปพวกนี้มันอุ้มไม่ได้หรอก
เดินเดินทางไกลมาจากเมืองบน
มันบอกแล้วเพื่อนไม่พี่เซิร์ชหน้างานไม่ไม่เห็นเพื่อนเราเลยเราเห็น
ท่อเราเยอะกว่าแต่เว้ย
มา
ตำรวจมีทางดินบ้านด้านบ้านนครบาลนะครับระวังด้วย
มาสามท่อมาสามท่อมาสามท่อด่วนๆสามท่อ
เพื่อนปิวไปไหน
อุ้มไปตอนนี้มันคุกกันแล้วคนมันเท่ากัน
ถึงแล้วเนี่ยสามท่อเนี่ย
หกเจ็ดหนึ่งรถใครหกเจ็ดหนึ่ง
สามท่อใครไม่มีศพมารวมสามท่อคนมีศพอุ้มต่อไป
พี่กำลังไปนี่ผมอยู่บ้านฟาเตสอยู่กำลังขับไป
มาเลยเพื่อนมาให้หมดเลยเมื่อกี้ภาพมันมีแต่มันมีแต่น้ำเงินเลยพี่เซิร์กเลยผมส่องสั่งให้ถอนอ่ะผมกลัวมันไหล
แล้วทำดีแล้ว
ไปเรื่อยๆ
ทำดีแล้วทำดีแล้ว
มันยี่สิบกว่าคนเลยพี่ไม่แก่คาสิโนอ่ะ
มันเยอะมันเลย
ทำดีทำดี
ที่ผมอยู่ไกลจัดอ่ะ
หายแล้วรถ
พี่พี่จุดากับพี่วินเลดเลยพี่วินเทจหลุดนะสองคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่มันไม่อุ้มหรอกเชื่อดิ
กูสิบดาวนะสิบดาวนะสิบดาวนะ เล่นไปเลยมึงหา
กูเจอประมาณตัวมันลุงเพื่อนเราโย
มาหน่อยมาหน่อยเร็วๆกว่าเยอะกว่านี้
มาได้ป่ะมาได้ป่ะมาได้ป่ะ
ได้พี่ดูต่าง
ไป
ชิวมาชิวมาเลยอยู่มามาเร็ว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 
มันดึงเยอะมึงเยอะยังตอนเยอะยัง
กำลังไปครับพี่กำลังไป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 สิบสิบกว่าคันสิบกว่าคัน
มันอยากเล่นจ้ะ
เพื่อนใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะเว้ย
มีอะไรคุยกันพี่มีอะไรคุยกันพี่
เออ
มาแล้ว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 
ข้างล่างไฮเวย์ข้างล่างไฮเวย์
ข้างล่างเหลือข้างบนไฮเวย์ข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเคสเพื่อนสองเคสเคสเพื่อนสองเคสข้างหลัง
ชุบชุบลงชุบ
ไม่ไม่ไม่เคสปล่อยเคสปล่อยเพื่อนมึงเชื่อกูเราเล่นดีกว่าเคสปล่อยตำรวจ
มีปืนนะปืนโดน
ยิงหน่อยยิงหน่อยมันลน
เฮ้ยอยู่เลนขวานะมาเล่นเลนขวานะเล่นเลนขวา
ไม่ยังรถยังไม่พังเลยตำรวจยังยังยังไม่พัง
นะตกหนึ่งนะมันตกหนึ่งมันตกหนึ่งมันตก
ยางยังไม่พังยางยังไม่แตกยังไม่แตก
ยังไม่แตก
ยังไม่แตกเหลือล้อนึง
ยังไม่แตก
ผมต้องซ่อมไหมครับเนี่ย
ขอเช็คก่อนครับขอเช็คก่อน
เนี่ยเพื่อนยิงตะกี้เนี่ยตำรวจตำรวจแตะยิงไปแล้ว
ขอเช็คนะครับขอเช็คนะครับ
ตำรวจเขายิงไปแล้วนะ
เขาบอกให้เอาตามพี่
เมื่อกี้ใครยิงสุดท้ายอ่ะ
มีคนยิงนะตะกี้น่ะ
น้ำไฟไม่แตกน้ำไฟไม่แตก
ไอ้เหี้ยกล่องซ่อมไม่มีแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะให้ได้ไหมครับหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
มาเล่นแล้วนะมาเล่นแล้ว
มามาเราก็เยอะเราก็เยอะ
วนนะเว้ยวนนะ
ยิงเลยครับ
เยอะเยอะ
เหลือเหลือซ้ายขวาเหลือซ้ายขวา
หมดเลยเว้ย
มึงขึ้นมามึงขึ้นมาไม่เป็นไรมึงขึ้นมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาคือไม่กี้ไม่
จับเลยครับจับเลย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 ครับ
ฟังตำรวจหน่อย
จับเลยจับเลยจับเลย
โอเคครับไอ้ชุบเลยชุบเลยเขาเขาไอ้ลงลงมอบแล้วลงมอบแล้ว
คือตำรวจยิงยางผมสี่ยางเลยอ่ะผมจะไปยังไงอ่ะตำรวจยิงผมสี่ยางเลยอ่ะผมจะยิงผมจะไปยังไงอ่ะเมื่อกี้เนี่ยตอนซ่อมรถเสร็จอ่ะรีบรีบจับเลยเพื่อนผมโดนแล้วเนี่ยเพื่อนผมโดนแล้วเนี่ยรีบไปเลยรีบไปเลยรีบไปเลยจับเลยจับเลยเอ้าไม่ไปอ่ะ
ตำแหน่งลง
ไม่ต้องล็อกก็ได้เดี๋ยวเผื่อมันไม่ทันมันวาร์ปไปเลยดิไม่ต้องแดกดิไม่ต้องแดกก็ได้
ไม่ไม่ผมเริ่มปลด
มา